สวัสดีครับท่านผู้สนใจสุขภาพและสนใจคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับวันนี้กิจกรรมพุทธธรรมนำสุขภาพนะครับนี้เราเป็นกิจกรรมของคลินิกผู้สูงวัยสุขภาพดีนะครับอาคารสธ.ชั้น 4นะครับโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทย นะครับ วันนี้วันพุธที่ 16 เมษายน 2568 นะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องคำสอนพุทธะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้า กับเรื่องโรคฟัน นะครับคงจะเป็นครั้งที่ 1คงจะมีครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ต่อไปนะครับถ้ามีองค์ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับโรคทางเกี่ยวกับฟันนะครับวันนี้นะครับตรงนี้ การที่เรานำคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ มาพิจารณานะครับ พร้อมๆกับเรื่องของสุขภาพเนี่ย ก็เนื่องจากว่าคำว่าสุขภาพเนี่ยเป็นภาวะความสมบูรณ์ของความสุขทางกายใจสังคม นะต่อมาก็จะมีเรื่องสังคมสิ่งแวดล้อมและจิตวิญญาณ ไม่เพียงแต่ความไม่มีโรคหรืออ่อนแอทางร่างกายและจิตใจเท่านั้น อันนี้องค์การอนามัยโลกให้ไว้ตั้งแต่ 1948 นะครับ ซึ่งตรงนี้มี มันมาตรงเข้ากันได้กับนะคำว่า นิพพาน ในพุทธศาสนาหรือในคำสอนพระพุทธเจ้า นิพพานเป็นบรมสุขนะเป็นสุขอย่างยิ่ง นะครับนะ ตรงนี้เป็นทางเดียวกันพูดง่ายๆเพราะนั้นคนที่นะเป็นอริยบุคคลหรือบรรลุนิพพานแล้วก็ได้มีสุขภาพดีไปด้วยเพราะได้บรรลุถึงภาวะความสมบูรณ์ของความสุขด้วยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเป็นที่มาที่ว่าเรานำคำสอนพระเจ้าเนี่ยมาช่วยดูแลสุขภาพกัน นะครับ เราก็จะมีกิจกรรม นะสองส่วนใหญ่ๆนะครับในส่วนแรกเราก็คุยกันเรื่องคำถาม เกี่ยวกับสุขภาพนะครับที่สัปดาห์ก่อนถามเอาไว้แล้วสัปดาห์นี้ก็จะมาตอบคำถาม นะครับแล้วเราก็มาดูว่าคำถามที่ถามไปเนี่ยนะคำสอนพระพุทธเจ้านี่มีส่วนไหนนะครับที่มาเกี่ยวข้องนะแล้วเราก็มาอ่านคำสอนพระพุทธเจ้ากัน แล้วถ้าท่านใดมีประสบการณ์นะฮะการนำคำสอน พระพุทธเจ้าไปใช้ในการดูแลสุขภาพไงก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมพุทธธรรมนำสุขภาพนะครับตรงนี้ คำถามสัปดาห์ก่อนนะครับสัปดาห์ที่แล้ววันที่ 9 เมษายนนะครับถามว่าการรักษาโรคปริทัน โรคปริทันก็คือโรคของตัวเหงือกและตัวฟันซึ่งมักจะเจอในผู้สูงอายุ นะครับภาษาอังกฤษเรียก periodontitis หรือมีการอักเสบของบริเวณฟันและรอบๆฟันอย่างเงี้ย นะครับคำถามก็ถามว่าถ้าเรารักษา นะโรคนี้ นะปริทันเนี่ย นะครับตรงนี้ มันจะทำให้ โรคอะไรที่มันดีขึ้นหรือมันจะลดอะไรในโรคอะไรได้บ้าง นะครับข้อที่ 1ถ้ารักษาโรคปริทันแล้วจะลดน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยเบาหวาน นะถูกหรือเปล่านะครับ ข้อขอขวดลดความดันโลหิตในโรคความดันโลหิตสูง ข้อขอคนลด LDL คอเลสเตอรอลซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีนะครับนะในคนที่มีไขมันผิดปกติ งองูลดน้ำหนักนะครับในคนที่เป็นโรคอ้วน นะครับจอจานก็คือลด PSA นะครับในเลือดก็คือเราเจาะดู ว่ามี โอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมากน้อยแค่ไหน นะครับตรงนี้แต่ถ้าเรารักษาปริทันจะทำให้ระดับ PSA เนี่ยลดลงนะครับในคนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับซึ่งอันนี้ก็ได้จากการศึกษาเร็วๆนี้นะครับช่วงระยะใกล้ๆนี้ นะครับว่าการรักษาเหล่านี้เนี่ยมันช่วยลดอะไร นะครับเพราะหลายๆคนก็เชื่อว่าไอ้โรค ปริทันหรือโรคที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบของปากหรือในช่องปากในเหงือกในฟัน ของเราเนี่ย นะครับเพราะเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับซึ่งปัจจัยเสี่ยงโรคหัวใจหลอดเลือดก็มีหลายอย่าง นะครับแต่การศึกษาที่นำ ไปการศึกษาอย่างละเอียดเนี่ยก็พบว่าอันเดียวที่ลดได้คือลดความดันนะครับ นะอันอื่นนี้มันไม่ลดเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นการศึกษานะครับจาก8การศึกษา นะครับซึ่งเทียบกับการทำหรือไม่ทำฟัน นะไปรักษาโรคปริทันหรือไม่ได้รักษาโรคปริทัน นะครับ ตั้งแต่ปี 2021 นะครับนะประมาณ 4-5 ปีก่อนนะครับเมื่อเทียบกับคนที่รักษาโรคปริทัน นะ กับไม่ได้รักษานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็เอาคนไข้ที่เป็นความดันโลหิตสูงนี่ตรงนี้ความดันโลหิตสูงหรือว่ายังไม่เป็นนะแต่กำลังจะเป็นโรคความดันโลหิตสูง นะความดันเกิน120ละแต่ไม่เกิน140มิลลิเมตรประหลอดตัวบนอย่างเงี้ยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ความดันปกติเลยไม่เกิน120ตัวบน80ตัวล่าง นะที่มีโรคปริทันมีการอักเสบนะของบริเวณเหงือกแล้วหรือว่าฟันเนี่ย นะครับแล้วก็ดูซิว่าทั้งสองกลุ่มนี้นะครับเทียบกับกลุ่มที่ไป รักษานะครับเช่นไปขูดหินปูนรักษารากฟันหรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับซึ่งทางหมอฟันเราก็ทำกันอยู่ ตรงนี้นะครับแล้วเพื่อจะลดการอักเสบของโรคปริทันเนี่ย นะครับแล้วตามก็ไปดูซิว่านะจะลดความดันได้ไหม นะครับกลุ่มที่ความดันปกติลดได้ไหมหรือคนที่ความดันสูงหรือว่าที่ความดันสูงเนี่ยจะลดได้ไหม ก็พบว่าเขาลดความดันได้เฉพาะในกลุ่มที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับคนที่ความดันโลหิตไม่สูงนี้ไม่ลดความดันใช้ที่ชัดเจนนะครับ ลดได้เท่าไหร่ลดได้ประมาณ11มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ตัวบนนะครับตัวล่างลดได้ประมาณ8มิลลิเมตรประหลอด เฉพาะในคนที่เป็นโรคความดันสูงนะหรือกำลังจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงตัวนั้นเอง ซึ่งตัวนี้ประมาณเท่ากับยา1ตัวเลยนะครับเพราะนั้นใครที่เป็นโรคความดันสูงอยู่กินยาอยู่นะครับลองไปให้หมอฟันเขาทำฟันรักษาไอ้โรคปริทัน นะเหงือกอักเสบเนี่ยตรงนี้ให้หายนะครับก็อาจจะลดยาตรงนี้ได้นะครับเพราะมันลดความดันได้ กลไกที่บอกลดความดันอันที่1ก็คือมันลดการอักเสบนะครับ เลือด ที่ดูการอักเสบก็เรียก CRP นะครับลดลงได้ ในเดียวกันเนี่ยการที่คุณไปทำฟันเหล่านี้เนี่ยนะครับตรงนี้มันทำให้หลอดเลือดที่เคยหดตัวมันขยายตัว หลอดเลือดที่ขยายตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 19% ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เป็นตัวที่ทำให้ความดันลดลงได้ นะครับเพราะนี้ก็จะเป็นกลไกที่อธิบาย อันนี้ก็จะเป็นการศึกษานะครับทั้งหลายนะตั้งแต่ปี 2009 จนถึง 2008 จนถึง 2018 19 นะครับตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็จะมี 7-8 การศึกษา เมื่อเทียบทั้งหมดเลยนะครับทั้งใครความดันสูงไม่ความดันสูงเนี่ยก็ลดความดันได้นะครับ4มิลลิเมตรประหลอด นะตรงนี้ลดไม่เยอะเท่าไหร่แต่บางคนก็ไม่ได้ลดนะครับคนที่ความดันปกติก็อาจจะไม่ได้ลด ความดันตัวล่างก็ลดได้ประมาณ3แต่ถ้าเราแยกนะครับเอาเฉพาะมาดูเฉพาะคนที่เป็นความดันสูงแล้ว นะครับหรือว่าที่ความดันสูงจะลดได้ชัดเจนนะ11มิลลิเมตรประหลอด ตัวล่างแต่คนที่ไม่ความดันสูงเนี่ยความดันไม่ลดนะครับ อย่างนั้นตรงนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดี นะครับตรงนี้เพราะนั้นใครที่มี ความดันสูงอยู่นะแล้วมีปัญหาของเหงือกของฟันบางคนก็เสียวฟันบางคนก็ฟันมันจะโยก หรือบางทีเคี้ยวอะไรแล้วมันเจ็บอะไรเงี้ย นะครับพวกนี้ถ้ารักษาให้มันดีอย่าให้มันมีการอักเสบเพิ่มขึ้นในช่องปากก็จะลดความดันโลหิตได้ นะครับ แล้วก็มีอีกคำถามที่ถามกันบ่อยเลยว่า มีการศึกษาหลายการศึกษาเนี่ยบอกว่าถ้าเราเป็นโรคปริทัน นะโรคของเหงือกฟันอักเสบตรงเนี้ย <coughs> มันไปโยงไปมีส่วนที่ทำให้โรคหัวใจหลอดเลือดมันเพิ่มขึ้น นะครับการศึกษาที่เรียกว่าการศึกษาไปข้างหน้า นะครับในประชากรเป็นหมื่นเป็นแสนคนนี้ติดตามไป5ปี10ปีเงี้ยแล้วก็ดูคนที่เป็นหรือไม่เป็น แล้วก็ไปตามดูว่ามีโรคหัวใจหลอดเลือดไหมหลายการศึกษาก็บอกว่ามันเพิ่มโอกาสนะครับนะตรงนี้อันนี้การศึกษาหลายการศึกษาเลยบอก ในการศึกษาทางระบาดวิทยานะครับอันนี้เป็นตัวช่วยบอกแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย การศึกษาที่ดีกว่านั้นนะครับซึ่งเป็นตัวบอกว่ามีความสัมพันธ์กันไหมว่าถ้าเราเป็นโรค ปริทันแล้ว นะครับจะเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ตรงนี้และอย่างการศึกษาที่ออกมาเนี่ยมันไม่สนับสนุนตรงนี้เพราะนั้นก็เลยสรุปออกมาเนี่ยว่ายังไม่มีข้อ หลักฐานทางวิชาการที่ชัดเจน นะครับว่าถ้าคนที่เป็นโรคปริทันโดยเฉพาะปัจจัยทางพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางเป็นโรคปริทันตั้งแต่เด็กๆเนี่ย นะครับตรงนี้มันเพิ่มโอกาสโรคหัวใจหลอดเลือดอัมพฤกษ์อัมพาต นะซึ่งตรงนี้เนี่ย แต่เดิมเขาก็เชื่อว่าเนี่ย พอมีฟันอักเสบนะครับก็จะมีแบคทีเรียมาเยอะแยะนะครับแต่เดียวกันก็มีการอักเสบเกิดขึ้นซึ่งอักเสบเนี่ยมันก็ไปทั้งตัวแล้วมันทำให้หลอดเลือดโดยเฉพาะหลอดเลือดที่หัวใจเนี่ยมันก็จะเกิดคราบไขมันมาเกาะแล้วก็ทำให้เกิดลิ่มเลือดมาเกาะได้ง่ายหรือทำให้หลอดเลือดมันตีบมันแข็งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะซึ่งแต่ก่อนเชื่อว่าเป็นอย่างนี้แต่ยังไม่มีการศึกษาว่าถ้าคุณรักษาแล้วมันจะทำให้ หลอดเลือดเนี่ยมันดีขึ้นนะครับเพราะนั้นมันมีการศึกษาที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือ randomized control trial การศึกษามี ว่าพวกที่มีหรือไม่มีนะโรคปริทันต์นะแล้วตามไปดูที่ว่าเขาเกิดหรือไม่เกิดโรคหัวใจหลอดเลือดโดยสุ่มนะครับตรงนี้ก็พบว่าบางปัจจัยเสี่ยงโรคหัวใจหลอดเลือดมันอาจจะลดลง นะครับในคนที่ไม่มีโรคปริทันต์หรือมีแล้วรักษาให้ดีขึ้นแต่ยังไม่มีการศึกษาไหนที่บอกว่ามันป้องกันการเกิดโรค นะครับเพราะฉะนั้นหลักฐานที่มีอยู่เดิมเนี่ยไม่ได้สนับสนุนแต่ปัจจัยเสี่ยงอาจจะลดลง นะครับตรงนี้แต่อันที่การศึกษาที่ดีกว่าเรียกว่า Mendelian Randomization เนี่ย นะครับซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยพันธุกรรมเลยตั้งแต่เกิดพูดง่ายๆนะครับซึ่ง ปัจจัยส่วนใหญ่ที่มีการศึกษาเทียบกับ ทำหรือไม่ทำฟันอย่างเงี้ยมันก็เป็นการศึกษาไปช่วง5ปี10ปีนั่นเอง แต่ถ้าเป็นปัจจัยพันธุกรรมเนี่ยตั้งแต่เกิดเลย ว่าคนที่ตั้งแต่เกิดมีโอกาสเนี่ยที่จะเป็น คล้ายๆว่าโรค ปริทันต์มากกว่า นะครับตรงนี้เมื่อตามไปแล้วจะพบโรคหัวใจหลอดเลือดเพิ่มขึ้นไหม ปรากฏว่าการศึกษาออกมาว่าไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีการศึกษาเดียวที่บอกว่าการที่เป็นโรคปริทันต์เรื้อรังเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับอัมพฤกษ์อัมพาต นะครับอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปดูการศึกษาลงรายละเอียดเนี่ยก็จะพบว่าไอ้ปัจจัยพันธุกรรมเนี่ยที่เอามาศึกษาเนี่ยมันคล้ายๆว่ามันมีความสัมพันธ์ไม่มากกับการเกิดโรคปริทันต์เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นอันที่ยังสรุปไม่ได้ชัดเจน ในแง่ตรงนี้ยังไงก็ตามโดยรวมแล้วเนี่ยเรายังไม่มีการศึกษาอะไรที่บอกได้ชัดเจนว่าเนี่ยคนที่เป็นโรคปริทันต์แล้วจะเพิ่ม อัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจหลอดเลือดอย่างเงี้ยได้มากขึ้นหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้อง กับโรคปริทันต์นะครับในความรู้ในปัจจุบัน นะครับ เราก็มาดูต่อนะครับว่าแล้วในส่วนที่ เกี่ยวกับโรคฟันเนี่ยนะครับคำสอนพระเจ้าเนี่ยมีอะไรบ้างที่ เกี่ยวข้องนะครับแล้วเราจะ นำมาใช้ในการดูแล นะครับสุขภาพตัวเองโดยเฉพาะสุขภาพช่องปากสุขภาพของเหงือกของฟันของเราได้ยังไง นะครับ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะถ้าดูอ่านในพระไตรปิฎก ก็จะเห็นว่านะครับมีคำว่า โรคฟันอยู่ นะครับซึ่งคำว่าโรคฟันเนี่ย ก็จะมีอยู่ในประมาณ50โรค นะครับซึ่ง มีในพระไตรปิฎกนะว่าเป็นโทษของกาย นะกายเรามีโทษอันหนึ่งก็จะเป็นโรคตาโรคหูโรคฟันก็เป็นอันหนึ่ง นะครับนะ แล้วก็มีคำสอนที่เกี่ยวกับไม้สีฟันนะครับ นะ ในพระไตรปิฎกแปลเป็นว่าไม้สีฟัน นะแต่โรคความดันโลหิตสูงนี่ไม่มี เบาหวานนี่มีนะครับในสมัยพุทธกาลในพระไตรปิฎกมีโรคเบาหวาน นะครับ แล้วก็พระเจ้าสอนเรื่องการเคี้ยวไม้สีฟัน นะซึ่งก็จะเห็นว่าสมัยก่อน คงไม่ได้มีแปรงสีฟันและให้มาแปรงแบบสมัยนี้ นะสมัยพุทธเจ้า 2,500 กว่าปีก่อน นะครับก็ใช้วิธีเคี้ยวเอา เคี้ยวไม้สีฟันก็คงเป็นคล้ายๆเป็นพวก ไม้อะไรซึ่งมันเป็นซี่ๆอ่ะคล้ายๆไม้ แปรงสีฟันสมัยนี้มั้ง แต่แทนที่เราจะไปแปรงนะฮะก็ใช้เคี้ยวเอาซึ่งการเคี้ยวนี่ก็มีประโยชน์นะครับ การศึกษาปัจจุบัน ก็ สนับสนุนให้คนเคี้ยวนะครับเพราะว่าเคี้ยวเป็นการกระตุ้นสมองและทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้มากขึ้นเอาของเสียออกจากสมองได้ดีขึ้นอย่างเงี้ย นะครับเพราะนั้นการเคี้ยวไม้สีฟันก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนให้ภิกษุนี่ ปฏิบัติอยู่ในพระวินัยเลย นะครับและอานิสงส์อันหนึ่ง ของการเคี้ยวไม้สีฟันเนี่ยนะก็คือปากไม่เหม็น นะซึ่งเราก็อาจจะตีความได้ปากไม่เหม็นก็แปลว่ามันไม่มีแบคทีเรียไม่มีเชื้อโรคที่มันหมักหมมอยู่ในซอกฟันหรือในช่องปากเรา นะถึงทำให้มัน เกิดความเหม็นขึ้นมาไงเพราะฉะนั้นการที่เคี้ยวไม้สีฟันก็จะเอาพวกเชื้อโรคนี้ออกไปได้ก็จะลดการอักเสบของฟันหรือว่า รอบๆฟันอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็มีคำสอนเกี่ยวกับการเว้นกินกลางคืน อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับการเคี้ยว นะครับก็คือต่อมาก็เราจะเห็นว่าคนโบราณก็จะมีเรื่องเคี้ยวหมากใช่ไหมครับ ก็จะคล้ายๆกัน ซึ่งก็มองว่าถ้าเราเปลี่ยนไม้สีฟันนี้เป็นหมาก นะซึ่งมันก็จะ เป็น <coughs> ธัญพืชอ่ะนะเป็นสมุนไพรซึ่งมีประโยชน์นะครับ ซึ่งเรื่องของอาหารหรือว่าของขบเคี้ยวหรือของร่วมลำคอนะที่พระเจ้าสอนไว้เนี่ยเราจะคุยกันข้างหน้านะครับเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการดูแลสุขภาพช่องปากเราหรือเรื่องของโรคปริทนไหมข้างหน้าเดี๋ยวคุยกันนะครับมันมีอีกหลาย นะหลายเรื่องเหมือนกันที่น่าจะคุยกัน แต่วันนี้เราคุยกันเรื่องการเว้นกินกลางคืน นะครับว่าพระเจ้าสอนเนี่ยพอพระอาทิตย์ตกแล้วไม่กิน ใช่ไหมครับเราพวกเราจะไม่กินก็จะมีอาพาธน้อยมีโรคเบาหวาน นะซึ่งตรงนี้เกี่ยวข้องกับโรคในช่องปากหรือโรคปริทนไหมนะครับซึ่งตรงนั้นเราก็ มาดูนะครับในพระสูตรที่พระพุทธเจ้า สอนไว้นะครับอยู่ในพระไตรปิฎก นะ เฉลิมพระเกียรตินะครับเล่มที่22ข้อที่208นะครับภิกษุทั้งหลายโทษเพราะไม่เคี้ยวไม้สีฟัน นะ ทันตะกัตถัสสะ นะครับมี5ประการ โทษ5ประการคืออะไรบ้าง 1. ตาฟาง ตาคงเห็นได้ชัดนะครับ 2. ปากเหม็นนะครับปากเหม็นก็น่าจะมีแบคทีเรียหมักหมมอยู่ในช่องปากเยอะ นะครับเพราะไม่ได้แปรงฟัน ไม่ได้เคี้ยวไม้สีฟันนะครับตรงนี้ 3. ประสาทที่นำรสอาหารไม่หมดจดดี นะครับเนี่ยเพราะนั้นระบบประสาทก็อาจจะทำงานไม่ดีในช่องปากเรา นะ 4 เสมหะหุ้มห่ออาหาร นะครับเสมหะก็คือสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการจะกำจัดออกใช่ไหมฮะมันมาห่อหุ้มอาหารซะแล้วอาหารก็จะย่อยไปยาก ตรงนี้นะครับ ข้อที่5อาหารไม่อร่อยแก่เขา นะครับเพราะนั้นคนที่ไม่ไปเคี้ยวไม้สีฟัน นะ อันนี้เป็น พระเจ้าบัญญัติเลย นะครับก็จะกินอาหารไม่อร่อย นะครับตรงนี้พูดง่ายๆภิกษุทั้งหลายอานิสงส์เพราะเคี้ยวไม้สีฟันมี5ประการ อานิสงส์5ประการคืออะไร 1 ตาสว่าง เวลาเราเคี้ยวเราจะไม่ง่วง <laughs> พูดง่ายๆ นะครับตามจะสว่างเลยถ้านั้นใครง่วงก็ลองเคี้ยวไม้สีฟันดูก็ได้นะครับ ตรงนี้นะปากก็จะไม่เหม็นนะครับนะเชื่อว่ามันก็จะเป็นการกำจัดเศษอาหารบ้างแบคทีเรียหรือคราบ ทั้งหลายที่เป็นสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการ นะครับออก นะมันก็ไม่หมักหมมส่งกลิ่นเหม็น เพราะนั้นใครที่ฟันเหม็นปากเหม็นอย่างนี้นะครับก็ให้ไปเคี้ยวไม้สีฟัน นะ 3ประสาทที่นำรสอาหารหมดจดดีนะครับนะเพราะนั้นระบบประสาทเราก็จะทำงานดีขึ้นเพราะการเคี้ยวเนี่ยก็จะช่วยนะครับช่วยกระตุ้นทำให้การทำงานของสมองระบบประสาทต่างๆทำงานดีขึ้น เสมหะไม่หุ้มห่ออาหาร นะครับตรงนี้อาหารก็จะย่อยไปด้วยดีย่อยไปง่ายนะครับตรงนี้นะถ้ามีเสมหะมาหุ้มซะอาหารมันก็ไม่ถูกย่อยก็เกิดท้องอืดท้องเฟ้อเกิดแก๊สเกิดแบคทีเรียสะสม เกิดปากเหม็นขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการเคี้ยวไม้สีฟันก็มีประโยชน์ ข้อที่5อาหารอร่อยแก่เขากินอาหารก็จะรู้มีรสชาตินะครับ อร่อย อันนี้คืออานิสงส์ของการเคี้ยวไม้สีฟัน5ประการ นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า อันนี้ก็เป็นก็เทียบเหมือนกับการแปรงฟันในปัจจุบันนะครับตรงนี้นะแต่แปรงฟันเราอยู่เฉยๆใช่ไหมเราไม่ได้เคี้ยวอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเคี้ยวไม้สีฟันก็จะได้ประโยชน์ อย่างน้อย5อย่างนี้แล้วก็ได้ประโยชน์ของการเคี้ยวด้วย นะครับซึ่งอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ นะครับของเมื่อเทียบกับการแปรงฟันในปัจจุบัน ยิ่งสมัยนี้เนี่ย ใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ย นะครับอยู่เฉยๆเลยแหละ แค่อ้าปากแล้วก็เอาแปรงไปจ่อไว้เฉยๆตรงนี้นะครับ เพราะไม่ได้มีการเคี้ยวเกิดขึ้นโดยเฉพาะในผู้สูงอายุนะครับการเคี้ยวก็จะมีประโยชน์ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นคำสอนพระพุทธเจ้านะครับซึ่งทุกคนมีฟันไม่มีฟันจะมีฟันผุฟัน อักเสบหรือเหงือกอักเสบอะไรก็ตามก็ทำได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าบัญญัติ ให้พวกเราประพฤติปฏิบัติ นะครับอีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวกับการบริโภค นะครับอยู่ในพระไตรปิฎก นะ ฉบับหลวงเล่มที่13ข้อที่222นะครับ เมื่อเธอฉันโภชนะคืออาหารเนี่ย เว้นการฉันในราตรีเสียเว้นกินกลางคืนเนี่ยพระอาทิตย์ตกแล้วก็จะไม่กินอย่างเงี้ย จักรู้คุณคือความเป็นผู้มีอาพาธน้อย โรคภัยไข้เจ็บน้อยนะครับมีโรคเบาบางใครมีโรคอยู่ก็จะเป็นน้อยไม่เป็นมาก นะครับกระปี้กระเป๋านะครับนะสมองแจ่มใส นะครับแล้วก็มีกำลัง นะครับ ไม่ใช่ไม่กินกลางคืนแล้วหมดแรงไม่มีแรงทำงานอะไรเงี้ยนะครับพระเจ้าบอกมีกำลังนะฮะตรงนี้ มีการศึกษาด้วยว่าการที่เราเว้นกินอาหารนะครับ fasting เนี่ยมันจะเกิด การสร้าง ATP ซึ่งเป็นสารที่ให้พลังงานในร่างกายเพิ่มขึ้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนั้นนะมันก็ตรงกับคำสอนพระเจ้าเรื่อง ถึงแม้เราไม่กินกลางคืนแล้วก็มีกำลังนะครับมีกำลังทำงานได้ และอันสุดท้ายคืออยู่สำราญนะครับมีความสุขสำราญไม่อึดอัดนะ เวลา กินอาหารโดยเฉพาะมื้อเย็นเสร็จเนี่ย บางทีเราก็พักผ่อนนอนหลับใช่ไหมครับ บางคนก็จะเป็นกรดไหลย้อนเลยถ้าไปกินกลางคืนใกล้เวลานอนก็จะไม่สำราญ ไม่มีความสุขในการนอนหรือการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นนั้นก็จะเป็น คำสอนพระพุทธเจ้านะครับเราก็มาดูซิเรามีการศึกษาไหม ว่าการเว้นกินกลางคืนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ การลดการอักเสบในช่องปากของเราไหมหรือ จะช่วยลดโอกาสโรคปริทันต์อย่างที่วันนี้เรามาคุยกันไหมมีการศึกษาอยู่ นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการศึกษาของ เทียบระหว่างคนที่ กินอาหารแบบ IF นะครับพวกเราเคยได้ยิน intermittent fasting หมายความว่างดอาหารเป็นช่วงๆนะครับซึ่งในการศึกษานี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วตีปีมานะครับ เป็นการศึกษาในคนที่อ้วนหรือน้ำหนักเกิน14 คนนั่นเองนะครับ แล้วก็ เขาไม่ได้สุ่มแบ่งแต่ถามตามความสมัครใจนะครับ ว่าจะให้มากินอาหารเหมือนเดิมที่เขากินอยู่ทุกวัน นะครับหรือมากินอาหารที่กิน5วันเหมือนปกติและอีก2วันเป็นอาหารที่ลด หรือว่างดอาหาร นะครับเรียกว่า5ต่อ2ไดเอท คือ7วันน่ะกิน5วันไม่กิน2วันพูดง่ายๆวันที่ไม่กินก็จะกินกับน้ำหรือเครื่องดื่มที่ไม่ให้พลังงานเท่านั้นเอง นะแล้วก็ทำอย่างนี้ ติดต่อกันอย่างน้อย6เดือน พอ6เดือนขึ้นไปแล้วก็มาดูซิว่าผลที่ตรวจในแง่ของการอักเสบในช่องปากหรือในฟันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันจะลดการอักเสบได้ไหม ซึ่งการศึกษาตรงนี้ก็พบว่านะครับ มันจะลดเกี่ยวกับ พลาคก็คือหมายว่าไอ้พวกคราบ ไขมันต่างๆที่อยู่ใน ที่อยู่ ในช่องปากนะครับมันจะลดลงได้นะครับแต่เดียวกันเนี่ยการที่ เขาเรียกว่า bleeding on probing หมายความว่าเวลาถ้าเราไปหาหมอฟันเนี่ยหมอฟันก็จะมีการ ตรวจดูนะครับเอาเครื่องมือเนี่ยแยงเข้าไปในช่องฟันของเราแล้วก็ดูมีเลือดออกหรือเปล่า นะครับตรงนี้เป็นตัวบอกว่ามีเหงือกอักเสบไหมถ้ามีเหงือกอักเสบอยู่ถ้าเราเอาเครื่องมือแพทย์เนี่ยแหลมๆเนี่ยทิ่มลงไปมันก็จะมีเลือดออกแล้วก็ดูความลึกด้วย นะครับนะแล้วดูซิว่าถ้าเรา งดอาหารนะครับ2วันใน7วันเนี่ยนะครับก็พบว่าการอักเสบลดลงนะครับแล้วก็ความลึกนะของเครื่องมือแพทย์ที่ยื่นลงไปเนี่ยมันตื้นขึ้นนะครับด้วยเพราะฉะนั้นนี่เป็นตัวบอกเลยว่ามันช่วยลดอาการของโรค periodontitis หรือโรคปริทันนะครับตรงนี้ อีกการศึกษาหนึ่งนะครับที่พิมพ์เมื่อปีนี้เองนะครับก็คล้ายๆกัน แต่ตรงนี้เนี่ย เขาใช้วิธี การกินอาหารเฉพาะเวลากลางวัน นะครับจะกินกี่มื้อก็แล้วแต่ 2-3 มื้อนะครับแต่กินเฉพาะเวลากลางวัน นะครับตรงนี้นะแล้วก็พบว่า แบ่งเป็น3กลุ่ม3ส่วน นะครับกลุ่มหนึ่งก็กินอาหารตามปกติที่เคยกินเลยกลุ่มที่2ก็คือการจำกัดเวลากินอาหารเฉพาะเวลาที่ เฉพาะเวลากลางวัน นะครับแล้วก็จะลดจำนวนพลังงานที่ได้จากอาหาร นะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ ถือศีลอดในช่วงที่ถือศีลอดนะฮะ19 วัน นะครับทั้งหมดเขาทำการศึกษาเปรียบเทียบกัน19 วัน นะครับทั้ง3กลุ่ม นะครับเพื่อดูว่าเป็นยังไงนะครับในระหว่างนี้เนี่ยเขาก็ควบคุมว่าก็แปรงฟันตามปกติแต่ให้ใช้ยาสีฟันอันเดียวกันแปรงฟันจำนวนครั้งที่แปรงฟันก็ให้เท่าๆกัน เพราะนั้นเรื่องแปรงฟันก็จะคล้ายๆควบคุมไว้ให้มันไม่ต่างกันแต่อันที่ต่างกันก็คือกลุ่มที่1นะครับงดอาหารในช่วงที่ถือศีลอด ก็หมายว่านะก็ตั้งแต่พระอาทิตย์ตกถึงเริ่มกินอาหารได้ก็เริ่มกินเลยหลังพระอาทิตย์ตกก็เริ่มกินนะครับแล้วก่อนพระอาทิตย์ขึ้นก็อีกมื้อหนึ่ง2มื้อนะครับช่วงระหว่างกลางวันก็จะไม่กิน นะครับอันนี้กลุ่มที่1กลุ่มที่2ก็คือกินอาหารช่วงกลางวัน8ชั่วโมงเช่นกิน8โมงเช้ากับ4โมงเย็น นะครับแล้วหลังจากนั้นหลังจาก4โมงเย็นก็จะไม่กินเลยอันนี้กลุ่มที่2กลุ่มที่3ก็คือกินอาหารตามปกติ ที่เรากินกันเป็นประจำ3มื้อ นะแล้วก็ตามเข้าไปทั้งหมด19วันเองนะครับตรงนี้ที่ตามไป นะแล้วเขาก็ดูอะไรดูตัวที่บอกการอักเสบ นะครับเขาก็ไปพบว่าปกติเขา ถ้ามีการอักเสบเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับน้ำที่เราดูดออกมาจาก ในช่อง นะใน รอบๆเหงือกของเราที่ฟันตรงนั้นที่อักเสบอยู่เนี่ยมันจะมีปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นคล้ายๆมีหนองออกมานะพูดง่ายๆนะครับซึ่งตรงนี้สามารถไปเพาะเชื้อได้ว่ามีเชื้ออะไรบ้าง ตรงนี้นะเขาก็พบว่ากลุ่มที่อดอาหารหรือว่าถือศีลอดเนี่ย นะครับ19 วันเนี่ยมันจะลดตรงนี้ปริมาณ น้ำเหลืองหรือว่าหนองที่ออกมารอบบริเวณที่ ฟันที่อักเสบได้นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสรุปนะว่าในส่วนของการที่เราเว้นกินกลางคืนเนี่ยนะก็มีส่วนนะครับที่ทำให้เหงือกอักเสบน้อยลง นะฮะ ก็สรุปว่าคำสอนพุทธเจ้า นะครับเกี่ยวกับโรคทาง ช่องปากโรคปริทนนะครับก็คือพระเจ้าสอนให้ใช้เคี้ยวไม้สีฟันนะครับก็จะไม่มีกลิ่นปากนะปากไม่เหม็นนะครับไปลดการอักเสบในช่องปากในสมัยนี้ก็จะเป็นเรียกว่าโรคการอักเสบช่องปาก นะครับซึ่งตรงนี้ปัจจุบันก็มีการศึกษาแล้วว่าช่วยลดความดันโลหิตได้ แต่ก็อาจจะไม่ถึงกับทำให้โรคหัวใจหลอดเลือดลดลง นะครับตรงนี้ อีกอันหนึ่งก็คือการเว้นกินกลางคืน นะครับตรงนี้มันก็จะช่วยลดโอกาสนะที่ลดเหงือกอักเสบนะครับ ซึ่งก็ยังมีคำสอนอีกหลายเรื่องนะครับซึ่ง วันนี้คงเวลาไม่พอที่จะคุยกันต่อเรื่องอาหารนะครับ ซึ่งครั้งที่2เกี่ยวกับโรคฟันเนี่ยก็คงอีกหลายครั้งนะครับเราจะมาคุยกันเรื่องอาหารเพราะจะมีอาหารหลายอย่างเลยนะครับว่ามันช่วยลดการอักเสบในปัจจุบันแล้วคำสอนพระเจ้าเนี่ย เกี่ยวข้องยังไงในส่วนนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสรุปนะครับของ คำสอนพุทธเจ้ากับเรื่องโรคฟันนะครั้งที่1ที่เราคุยกันวันนี้นะครับ สำหรับคำถามสุขภาพนะครับสำหรับ สัปดาห์นี้แล้วก็คำตอบสัปดาห์หน้าเนี่ย นะ ก็จะถามเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะครับ ซึ่งคนไทยเราก็เป็นกันอยู่พอสมควร นะครับคำถามถามว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเนี่ยที่อยู่ในวัยรุ่นหรือวัยกลางคนเนี่ย นะครับควรกินอาหารแบบใด กินอาหารอะไรจะช่วยลดอาการซึมเศร้า ในวัยรุ่นหรือวัยกลางคน นะครับกอไก่ก็คืออาหารคีโต นะหรือภาษาอังกฤษเรียก ketogenic diet นะครับก็คืออาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตน้อยมากมีแต่ไขมัน หรือโปรตีนเยอะอย่างเงี้ยเป็นต้น ขอขวดคืออาหารวีแกนวีแกนก็คืออาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยไม่มีผลิตภัณฑ์สัตว์เลยกินมังสวิรัติอ่ะพูดง่ายๆมังสวิรัติแบบไม่มีปลาไม่มีเนื้อเลย อย่างเงี้ยนะครับ คอคนก็คืออาหารไทยนะตัวก็อาหารไทยโบราณ นะครับมันจะช่วยลดโรคซึมเศร้าไหม งงูอาหารเมดิเตอร์เรเนียนนะครับชาวเมดิเตอร์เรเนียน หรืออยู่รอบประเทศอยู่รอบๆเมดิเตอร์เรเนียนเช่นฝรั่งเศสกรีกอะไรเนี้ยอิตาลีพวกเนี้ยนะครับ อาหารเหล่านี้ช่วยไหมลดโรคซึมเศร้า กระจานคืออาหารแอตกิน แอตกินก็เป็นอาหารเหมือนกันนะครับที่จะเป็นอาหารที่กินเฉพาะเนื้อสัตว์ แล้วก็ไม่กินคาร์โบไฮเดรต เลยตรงนี้ นะเขาคล้ายๆคีโตน นะครับคล้ายๆอาหารคีโตน เพราะนั้นตรงนี้เราก็จะมาเฉลยกันสัปดาห์หน้านะครับ ว่าอาหารอะไรที่ช่วยในเหล่านี้ นะครับนี่สำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบนะ การคุยกันเรื่องเกี่ยวกับคำสอนพุทธะกับโรคฟันนะฮะครั้งที่1แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามก็เขียนถามมาได้หรือว่าเดี๋ยวคุยกันในไลน์กลุ่มก็ได้ต่อนะครับ ก็พบกันใหม่วันพุธหน้านะครับในเวลาประมาณ 11 โมงนี้นะครับเราก็คงมาคุยกันเรื่อง โรคซึมเศร้า นะครับแล้วก็ดูซิว่าในคำสอนพระเจ้าเนี่ยมีส่วนไหนที่เราสามารถนำมาช่วยมาใช้ในการดูแลสุขภาพนะครับ ก็อนุโมทนาทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีครับ
ขอบ